โก๊ะตี๋ อารามบอยหน้าเศร้าลั่นเจ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมอยู่บ่สรยุทธยังแชร์ โก๊ะตี๋ อารามบอยหน้าเศร้าลั่นเจ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมอยู่บ่สรยุทธยังแชร์ ทำแฟนคลับและเพื่อนรุ่นที่อย่างสรยุทธสุทัศนจินดาถึงกับแชร์กันสนั่นในตอนเช้าหลังจากที่ โก๊ะตี๋ อารามบอยหรือเจริญพรอ่อนละไม้นักแสดงตลกชื่อดังได้โพสต์คลิปลงในเฟซบุ๊กส่วนตัว พร้อมกับทำหน้าตาเศร้าๆอีกทั้งยังขึ้นข้อความในหัวข้อคลิปนี้ว่าเจ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมอยู่บ่ โดยโก๊ะตี๋ อารามบอยได้โพสต์คลิปที่เจ้าตัวได้ระบายความในใจว่าเจ้าเชื่อเรื่องเวรกรรมอยู่บ่สเปอร์เจ้าจะแพ้จังซี่บ่บอกบอกกล่าวกันเลยติอันใบแดงโรเมโรนั่นติบ่เป็นอย่างนัดนี้บ่แดง นัดหน้ากะแดงคือเก่าบ่มีไผมาการันตีได้หรอกว่าเสียบจังซี่จะบ่ถือใบแดงมีความสุขกับปัจจุบัน มีความสุขกับตัวผู้เล่นที่เหลืออยู่เด้อจากนั้นโกตีก็ทำท่าเหมือนจะร้องไห้แต่ก็หัวเราะออกมาพร้อมกับบอกว่าเวรกรรมมีจริง ใครก็ได้หยุดสเปอร์ทีแล้วก็หัวเราะออกมาอย่างมีความสุข กับน้องหมาข้างกายซึ่งหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับโก๊ะตี๋ก็พอจะทราบกันดีเจ้าตัวเป็นแฟนตัวยงของหงแดงซึ่งนัดล่าสุด ลิเวอร์พูลเกือบจะแพ้ให้กับลูตันทาวน์เช่นกันแต่ยังดีที่ได้หลุยส์ดิอาซมาช่วยได้ทันเวลา โดยต้นเหตุที่โก๊ะตี๋ออกมาโพสต์คลิปดังกล่าวนั้นเนื่องมาจากเจ้าตัวได้ตื่นมาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ สิบเอ็ด ของฤดูกาลเศษ สองพันยี่สิบสามส่วนยี่สิบสี่ ในคืนมันเดย์ ไนท์และได้เห็นผลการแข่งขันระหว่างคู่ท็อตแนมฮอตสเปอร์พบเชลซีและเกมนี้สเปอร์ แพ้แบบหมดรูปคาบ้าน หนึ่งถึงสี่ จากการขึ้นนำก่อนของเจ้าบ้านเดยันคูลูเซฟสกีในนาทีที่หก ซึ่งนำเร็วครั้งนี้ดูเหมือนว่าชัยชนะจะอยู่แค่เอื้อม ทว่าเหตุการณ์ต่อไปไม่ได้เป็นเช่นนั้นเมื่อคริสเตียนโรเมโรมาโดนใบแดงและทำเสียจุดโทษก่อนที่ โคพาเมอร์กองกลางเชลซีจะรับหน้าที่ซัดจุดโทษเข้าไปในนาทีที่ สามสิบห้า จากนั้นครึ่งเวลาหลัง ไก่เดือยทองเหลือผู้เล่น เก้า คนจากการที่เดสตินีอูโดกี้มาโดนเหลืองสองในนาทีที่ ห้าสิบห้า ทำให้เชลซี ได้โอกาสเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างหนักและมาบวกเพิ่มได้ สาม ประตูจากการทำแฮตทริกของนิโคลัสแจ็กสัน นาทีที่ เจ็ดสิบห้า และช่วงทดเจ็บอีก สอง ประตูทำสเปอร์แพ้เกมแรกในฤดูกาลนี้อย่างเลี่ยงไม่ได้ จากผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้สเปอร์ไม่สามารถทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ ซึ่งนัดต่อไปสเปอร์จะบุกไปเยือนวูฟแฮมตันส่วนเชลซีเจองานหนักที่ต้องเปิดบ้านต้อนรับ แมนซิตี้ขณะที่แมนยูจะเปิดโรงละครต้อนรับลูตันทาวน์ด้านลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับ เบรนท์ฟอร์ด